สวัสดีครับพบกับผมนายแว่นจาก channel นายแว่น วันนี้เราจะมาพาอีเจี๊ยบ มาเล่น แผนที่น้ำแข็งนะครับกับ เป็นเอา เนี่ย diamond card ครับ ซื้อแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้ก็เงินหมดแล้วครับอีเวนต์นี้ผมก็ คงไม่ได้หรอก ดูแล้ว มัน ดูมันไม่มีคิตตันเลย เล่นไม่สู้ครับคิตตันนี่ เราจะมา เล่นกันนะครับตัวผมก็ยังกากอยู่นะครับ ถ้า ไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่มาเรามาเล่นกัน ผมฝากติดตามช anel ผมด้วยนะครับ เราจะมี ช่วง สไตล์วัยรุ่นแล้วก็ ทำเกี่ยวกับเกมเรื่อยๆครับ ถ้าอยากให้รีวิวเกมหรือแค่เกมอะไรก็ บอกกันได้นะครับ ผมต้องขออนุญาตปิดเสียงนะครับ พอดี มันทับเสียงผมหมดเลย มันเสียงรบกวนมาก แต่ผมว่ามันไม่มีเสียงมันก็ดูไม่ค่อยสนุกนะ เดี๋ยวต้องขอไปด้วย นะครับ โอ้โหทำไมโหดจังวะ ดูครับ ของผมนี่ก็ กากครับ ตัวกาก ที่ โอ้ยเหี้ยเดินเยอะชิบหาย อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ ผมเปิดช่องใหม่ก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าผิดพลาด นะครับ โอ้ยังไม่ได้เดินเลยเหี้ย แม่งเอ้ย อย่าลืมไปดูคลิปหนึ่งนะครับ อีกคลิปที่ผมเพิ่งลงไป เป็นคลิป โอ้ยคุ้ย เป็นคลิปที่ ผม บอกรหัสอีเวนต์วันนี้นะครับ อีเวนต์คูปอง อย่าลืมไปดูกัน ยังไม่ทำอะไรเลยก็เสียเงินจะหมดตัวแล้ว โอ้ยอาจแพ้ก็ได้นะครับ ดูแลเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เล่นแมตช์เกาหลีกับ แมปเกาหลีกับ แมปญี่ปุ่นไต้หวันนะครับ ต้องขออภัยด้วยพูดผิด จะลองมาเล่นดูไม่รู้เป็นไง ไม่ได้เล่นเลย เล่นแต่ของไทยอย่างเดียว ผมว่าของไทยมันแจกยาก โอ้ยลืม โอ้นึกว่าไม่รอด สร้างดีกว่านี่ บินครับบิน นั่นแหละ นั่นแหละ กูหมดเงินนั่นแหละ โอ้ ผมต้องทางเดียวคือต้องดึงมานี่ครับ ผมต้องหาทางดึงจนได้ ถ้านั้นไม่ชนะแน่นอน ดูแล้วเนี่ย อาจแพ้คูณ2ก็ได้ ใครเข้ามาดูอย่าลืมเม้นบอกผมด้วยนะครับ ผมตอบทุกเม้นครับ แม่งเม้นแทบจะมีใครมาเม้นเลย เม้นด่าก็ได้นะครับ ผมไม่ว่า ถ้าทำคลิปออกมาไม่ดีเม้นด่าเลยครับ หรือแนะนำผมก็ได้ ผมชิวๆ อยากด่ายังไงก็ด่า โอ้ ไม่นะ ไม่นะ โอ้ ไม่นะ อย่าว่านะ มาดูดยานะ อย่านะ ไม่เอา ไม่เอา โอ้ย บันไร ถ้ามันคิดมาดูดตรงนี้กูไปไรแล้วไปละ ผมสู้ครับ ผมไม่มีที่อะไรหรอแต่จะสู้เนี่ย ผมจะเอา12แล้ว เดี๋ยวจะเอา10กล้วย ถ้าพูดไม่สุภาพต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมติดมาแล้ว ใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรก็ได้นะครับ ผม ช่วงนี้รู้สึกอยากจะทำคลิปเกมมากเลย นี่แหละครับ ดวงมาถึงแล้วครับ 11 ทะลุ 11 นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ตัดนะ ตัดนะ ออกนะ โอ้ย ไม่ <laughs> ไม่ โอ้ จบชีวิต อะไรวะเนี่ย นี่ฮะ อยากร้องไห้มากครับ โอ้แพ้แท้ๆผมไม่ยอมครับผมไม่ยอม งานนี้ เว้ยไม่ยอม ผมต้องหาทางชนะตรงนี้ให้ได้ ไปก่อน9ผมไม่สนครับ เดี๋ยวเกาะเขา เกาะเหี้ยคูณ80จบแล้วครับ มันจบแล้ว เดี๋ยวมาเล่นอีกตาหนึ่ง ตานี้ดวงไม่ดีเลย ผมรู้ครับไม่ต้องมีเสียงก็รู้เด้อดวงไม่ดีเลย โอ้ยไม่เอาครับเงินน้อยช่างแม่มัน โอเพไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว มีอะไรเนี่ย ได้หาอะไรปลอบใจโอ้พันเดียว ผม เปิด มาเล่นใหม่มาเล่นใหม่เจี๊ยบลูกพ่อ นะครับ เดี๋ยว ไม่เล่นไม่เอาดีกว่าไม่เล่นสีดีกว่าแค่2ก็จะ ไม่ชนะแล้ว ใครอยากมาเล่นกับผมก็แอดไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวทิ้ง ID ไว้ข้างล่าง มันจะเป็น แอดมาแล้วมันจะเป็นรูปผู้หญิงเกาะตุ๊กตานะครับ เป็นตุ๊กตาสีแดงครับผมขายตุ๊กตาก็เลย เป็นรูปตุ๊กตาครับชื่อไลน์ว่าตุ๊กตาน่ารักนะครับ อยากแอดมาเล่นด้วยกันก็แอดไลน์มาเลยนะครับเดี๋ยว เอา ID ไลน์ไว้ข้างล่างนะใต้คลิปแอดมาเยอะๆอยากเล่นด้วยกัน และอย่าลืมแชร์คลิปให้ผมด้วยล่ะ ใครอยากด่าผมด่าได้นะครับแค่คุณแชร์แล้วก็ด่าเลย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับก่อนด่า ด่าได้ด่าได้ ผมไม่สี แค่ถือสโลแกนว่ากด Subscribe แล้วด่าได้เลยนะครับ <laughs> เหมือนกูโรคจิตยังไงไม่รู้ให้คนมาด่าเนี่ย โอ้โห ผมน่าจะ ให้มันเดินเลย ได้11สิโอ้อะไรวะ เขาได้11นี่ผมไปซื้อเนี่ย อีเกียบเนี่ยมันสายดูดอย่างเดียวครับ สาย คูณอะไรไม่ได้เหี้ยอะไรหรอก ผมเงินน้อยครับก็เลยว่าจะเอาอีเกียมา เล่นหาเก็บเงิน อะไร เขาจะคูณ3หรือเปล่า ผมเอา11ครับ กล้วยกล้วยกล้วย ลูกเต๋าลูกเต๋ามันไม่มีผมไม่มี ที่จะบวกแล้ว โอ้ย เน็ตกูก็ไม่ได้ช้านะ เดินเร็วๆหน่อย โอ้ถ้าจะออกขนาดนั้นนะเล่นคนเดียวเลยแม่งเอ้ย กูไม่เล่นแล้ว อะไรเนี่ยไม่มีเบื้อง อารมณ์โกรธแล้วหัวสิร้อนแล้ว เอาอะไรดีเอาโอ้ย เอาที่มึงสบายใจ หัวถ้วยอย่ามาดูดนะ นั่นละ กูยังไม่ทำอะไรก็จะแพ้อีกแล้ว สนุกไหม รวย อย่านะอย่ามาซื้อนะ แห่งว่ามีเมืองอยู่อย่ามาซื้อนะ โอ้ยมึงไปทำไม ผมจะทำยังไงเนี่ย ให้ชนะ ถ้าจะ มึงถ้าจะโอ้ย โอ้ยกระตุกเลย โอ้ย กูบ่ต้องเดินแล้วโอ้ย คุย เอามึงสบายใจเอา มึงเล่นคนเดียวเถอะ กูอยากเล่นแล้ว ถ้าจะเดินขนาดนี้ครับ ผมนี่ รู้สึก เบื่อละ อยากเล่นโปเกมอนแม่ง ก็ไม่มีโปเกสต็อปโปเกยิม เอาที่มึงสบายใจ บินไหม เอาบินมาไหม ไม่มี โอ้ไม่เล่นแล้ว แม่งเอ้ย แพ้ละ วันนี้ก็แม่จบคลิปกันเพียงเท่านี้ โอ้เป็นดวงที่เหี้ยมาก ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว แอดไลน์มาเล่นด้วยกันนะครับว่าใครจะกากกว่ากัน นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ตัวกดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ และ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อนผม กดติดตามเยอะๆนะครับ ผมยังมี ติดตามที่น้อยมาก อย่าลืมนะครับ บ๊ายบาย พบกับผมนายแว่นกับคลิปต่อไปนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมบอกกันได้นะครับ บ๊ายบาย